สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะ ในคลิป วิ่งล่าง สาม ตัวมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของเลขวิ่งนะคะ หรือว่าเลขเด่นล่างยังไม่ได้แชร์ทุกคนเลยนะ แต่ว่า เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นเลขวิ่ง สาม ตัวมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะ เจาะอีก สอง สูตรเอามาประกบกัน เราก็สามารถที่จะสรุปล่างให้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงวันนี้สรุปล่างให้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องนะ เดือนนี้แอดมินทำ mission กับทาง Shopee นะคะ จะขอความร่วมมือพี่ๆนะคะ คนละหนึ่งนาทีช่วยกันดูสินค้าให้แอดมินนิดนึงในตะกร้านะ สินค้าวันนี้ก็เดี๋ยวจะป้ายยานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แหละ ปากกาตาม้านะคะ ปากกาสีน้ำตัวนี้ใช้ทุกคลิปแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะใช้ตัวนี้เหมือนกัน หมายถึงว่ายูทูบเบอร์ที่เป็นสายนักคำนวณนะคะ เพราะว่า หนึ่งคือเขียนดี สองเส้นคมชัดและไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สาม ไม่ซึมลงด้านล่างนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง พอดีนะคะ สั่งของแล้วไปได้ไอ้ตัวนี้มาก็คือเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ ลองสั่งมาดู ของ Flex Office นะคะ คือ เอามาลองใช้ดูแต่ปรากฏว่าใช้ดีแล้วก็หมึกไม่ผสมกันนะคะ แล้วก็สีที่แอดมินชอบที่สุดก็จะเป็นสีส้มกับสีเหลือง นะ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ หมึกไม่สมไม่ซึมลงด้านล่างเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเขียนกระดาษไปหน้าหนึ่งแล้ว ก็สามารถถ้าเขียนด้านหนึ่งหมดแล้วก็สามารถเอาอีกด้านหนึ่งมาใช้ต่อได้นะคะ ก็เป็น reuse ได้ประหยัดกระดาษไปเนาะ วิธีการกดดูสินค้านะคะ กดที่หน้าจอตอนนี้ลองกดดูนะ จะมีนะคะเป็นตะกร้าเล็กๆอยู่ที่มุมซ้ายล่างขึ้นมา กดที่ตะกร้าเจอสินค้ากดที่สินค้าเข้าแอป Shopee ได้นะคะ จะบอกข่าวดีทุกๆคนนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะตะกร้าแอดมินนะ ในคลิปนะคะเขาเอา สิบสอง คลิปนะ mission ของเดือนนี้ตอนนี้ได้ สิบสี่ คลิปแล้วผ่านแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆโล่งแล้วนะคะ ก็คือผ่านแล้วเดือนนี้เดือนที่แล้วผ่านเดือนนี้ผ่านนะคะ เดือนหน้าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่า mission จะเป็นอะไร ก็เป็นรายได้เหมือนเป็นโบนัสที่ Shopee เขาให้เนาะเป็นรายได้เพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ วิ่งล่าง สาม ตัวนะ มาจากการวิเคราะห์นะคะ สูตรเด่นล่าง สอง สูตรชนกันนะ น่าจะเป็นสูตร สี่ กับสูตร ห้า นะคะ ซึ่งในงวดที่แล้วหลุดทั้งคู่ แต่ว่าเขาไม่เคยหลุดซ้ำเอามาจับชนกันปรากฏว่า The Impossible ก็คือถ้าชนกันได้เลข สาม ตัวแล้วเข้ามาที่เลขวิ่งหมดเลย และที่สำคัญเน้นหลักหน่วยด้วย ก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เอามาให้ทุกคนดูนะ <coughs> อ่า สูตรนี้เข้าหนึ่งปีหลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งเข้าหนึ่งล่าสุดหลุดนะคะ สูตรนี้สามสิบงวดก็เอาเป็นว่าตีว่ากลมๆนะยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดงวด จะมีแค่บางงวดที่เขาชนกันได้เลขสามตัวแอดมินยกมาเฉพาะงวดที่ชนกันได้เลขสามตัวนะ อย่างงวดนี้ชนกันที่สองสามแปดนะคะมาที่สามแปด สองตัวเลย นี่นะ งวดนี้ชนกันที่ศูนย์หนึ่งหกนะคะ มา ห้าหนึ่ง งวดนี้ชนกันที่ศูนย์หนึ่งหกมาห้าหนึ่ง ช่วงงวดนี้ชนกันที่หนึ่งห้าหกมาศูนย์หก งวดนี้ชนกันที่สามเจ็ดแปดมาแปดเจ็ด คำว่าสองดาวก็คือมาสองตัวเนาะงวดนี้ชนกันที่หนึ่งหน้าห้าหกมาที่ศูนย์หก งวดนี้ชนกันที่สองหกเจ็ดมาที่เจ็ดเจ็ดสองตัว นะคะ โอเค รอบนี้ก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะมาที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปคำนวณกันสองสูตรเลยนะคะ ไปกันที่สูตรเด่นล่างสี่หนึ่งสี่ก่อน สูตร <coughs> สูตรนี้เข้าหนึ่งปีนะคะหลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งเข้าหนึ่งล่าสุดหลุดรอบนี้ถ้าดูจากไทม์ไลน์เดิมเขาไม่หลุดซ้ำนะ วิธีการคำนวณนะคะสูตรนี้เราจะนำหลักสิบบนคูณสี่อย่างนี้นะเก้าคูณสี่ได้สามสิบหกนะคะ บวกด้วยหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยหน้าที่หนึ่งอย่างเงี้ยสี่บวกหนึ่งได้ห้า บวกด้วยหลักร้อยหน้าที่สองคูณห้า หนึ่งคูณห้าได้ห้า บวกด้วยหลักหน่วยหน้าที่สองคือเลขหก บวกด้วยหลักร้อยท้ายที่สองคือเลขสี่ นำทั้งหมดมาบวกกัน สี่บวกหกได้สิบ ห้าบวกห้าได้สิบเหลือหกตัวเดียว เลขเด่นตัวแรกคือหกจากนั้นนำหกบวกสี่ได้สิบ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกสี่ได้ห้าเลขเด่นคือหกศูนย์หนึ่งห้านะคะออกหนึ่งหก งวดที่แล้วหลุดเนาะ ทีนี้เรามาคำนวณกันในงวดวันที่หนึ่งกุมภานะ เราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะคะมาคำนวณ เราจะนำหลักสิบบนคูณสี่ เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด บวกด้วยหลักร้อยหน่วยหน้าที่หนึ่ง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด บวกด้วยหลักร้อยหน้าที่สองคูณห้า แปดคูณห้าได้สี่สิบ บวกด้วยหลักหน่วยหน้าที่สองคือเลขห้า บวกด้วยหลักร้อยท้ายที่สองคือเลขสามนะ เอาทั้งหมดมาบวกกัน แปดบวกหนึ่งได้เก้า บวกห้าได้สิบสี่ บวกสามได้สิบเจ็ด เลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด จากนั้นนำเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด บวกหนึ่งได้สิบสอง บวกสี่ได้สิบหก เลขเด่นคือเจ็ด หนึ่ง สอง หก เก็บไว้ก่อนนะ ไปคำนวณกันอีกหนึ่งสูตร สูตรนี้นะคะเดินยาวสามสิบรอบหลุดสองเข้าสี่ หลุดหนึ่งเข้าหนึ่ง หลุดหนึ่งเข้าหนึ่งล่าสุดหลุดสองละ ยังไม่มีงวดไหนที่หลุดสามงวดติดเนาะ เดี๋ยวสูตรนี้เรามาคำนวณกันในงวดที่กำลังจะถึงเลยนะคะวันที่หนึ่งกุมภา ก็จะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะมาคำนวณโดยการนำหลัก แสนคือเลขแปดเอาใส่ไว้เลยนะ บวกด้วยหลักหมื่นคูณสาม เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด บวกด้วยหลักพันคือเลขแปด สิบหน่วยหน้าที่หนึ่ง สิบหน่วยของเลขรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดบวกสองได้เก้า สิบล่างคือเลขสอง หน่วยล่างคูณสอง สองคูณสองได้สี่ สิบหน้าที่หนึ่งคือเลขเก้า หน่วยหน้าที่สองคูณสี่ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ร้อยหน่วยท้ายที่หนึ่ง หกบวกสองได้แปด ทุกคนอาจจะเห็นว่าตัวเลขเยอะนะคะอย่าไปกลัว เรามองหาคู่สิบแล้วตัดทิ้งอย่างนี้นะ หนึ่งกับเก้า แปดกับสองเห็นไหมเหลือเลขไม่เยอะละ อย่างนี้นะแปดบวกแปดได้สิบหก บวกสี่ได้ยี่สิบเหลือ เก้าตัวเดียวเห็นไหมคะ ให้นำเก้าบวกสามคงที่เก้าบวกสามได้สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสองจากนั้นนำสองบวกสามได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเนาะเลขเด่นคือสอง ห้า หก เจ็ดนะคะ มาเอาสองชุดนี้มาชนกันนะ อันนึงได้สอง ห้า หก เจ็ดนะคะอันนึงได้เจ็ด หนึ่ง สอง หกนะจะเห็นว่าสองสูตรนี้ชนกันที่เลขอะไรทุกคน อืม สองสูตรนี้ชนกันที่เลข สอง หก เจ็ดใช่ไหมคะ นี่นะเพราะฉะนั้นนะคะวิ่ง ที่ สอง หก เจ็ดนะคะ อ่าจะบอกว่าเจ็ดแอดมินติดดับแต่ว่าขอไม่ตัดทิ้งแล้วกันเพราะว่าชนเด่นแล้วเขามีโอกาสที่จะมาเจ็ดสูงมากนะคะ จากการวิเคราะห์สถิติด้วยอะไรด้วยเนาะขอไม่ตัดดับนะถ้ามาสองตัวนะคะอย่างงวดนี้นะสามแปดแต่ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกงวดคือมาที่หลักหน่วยหมดเลย นะคะมาที่หลักหน่วยหมดเลย เพราะฉะนั้นนะ จากหนึ่งร้อยตัวเราสามารถเขียนได้สามสิบตัวนะเขียนไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย กรองออกนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หกมาแน่นอนนะคลิปเนี้ยเพราะว่าให้ถึงสามสิบตัวแต่ว่าตรงนะ เขียนไปด้วยกันเลยนะคะ <coughs> โอเค ถ้ามาเบิ้ลนะ ถ้ามาเบิ้ลไว้ก่อนนะคะ ก็คือ สอง สอง หก หก แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะ อ่ะ ถ้ามาสองตัวนะคะ ถ้ามาสองตัวก็จะมีสอง หก นะ อืม สอง หก หก สอง นะคะ สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ หก เจ็ด เจ็ด หก อ่า อันนี้คือมาสองตัวก่อนนะ มาสองตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสมาได้สองตัวนะ ชุดนี้มาแน่นอนนะคะ ใครอยากรูดรูดนะ เพราะว่าเราดูจากไทม์ไลน์แล้วเขาไม่น่าพลาดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตัดชนกับหลักสิบล่าง หลักสิบล่างชอบมาสองตัว อันไหนมีสอง หก เจ็ดจับเลยนะคะ อันนี้ให้อยู่หลักหน่วย แล้วก็ถ้ามาสองตัวนะ ทีนี้นะคะ ทุกคนดูนิดนึงนะ งวดนี้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง หก ออกห้าหนึ่งเหมือนกันเห็นอะไรไหม อันนี้นะ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า หก ออกศูนย์ หกเหมือนกันเห็น เห็นไหม ล่าสุดเนี่ย สอง หก เจ็ด นะคะ ดังนั้นติดไว้ก่อน เน้นไว้ก่อนตัวแรกที่เจ็ด เจ็ดนะ เน้นไว้ก่อนตัวแรกที่เจ็ด เจ็ดนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของหลักสิบล่างนะ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ สถิติที่แอดมินทำล่าสุดนะ ให้ระวังสามกับแปดนะคะ ให้ระวังสามกับแปดนะ สำหรับเลขล่างนะคะ ถ้าสามมานะ ขอใส่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยววิเคราะห์ไปด้วยกันนะ เด่นล่างนะคะ หลักสิบล่างนะ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด นะคะ ส่วนใหญ่มาสองตัวเห็นไหมทุกคน หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด นะ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> มีหมดเลย ก็จะมีสอง มีหก มีเจ็ดนะคะ ถ้าติดสองของเขานะ มีหนึ่ง สอง สองสามก็คือตัวนี้นะคะ สองหก ก็คือตัวนี้ สองเจ็ดก็คือตัวนี้อ่ะ ถ้าติดหกนะมีหนึ่งหกนะคะ หนึ่งหก มีสองหกตัวนี้มีสามหก ตัวนี้ แล้วก็มีเจ็ดหก ตัวนี้ ต่อไปถ้ามีเจ็ดนะก็จะมีหนึ่งเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดตัวนี้ สามเจ็ดตัวนี้ แล้วก็ หกเจ็ดตัวนี้โอเคเพราะฉะนั้นนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่าตัวเด่นนะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ มีเจ็ดเจ็ดนะ อ่ะ ชุดตัดนะคะมี สองสองก่อนเบิ้ลสองสอง หกหก เจ็ดเจ็ดนะคะอ่ะไปละ ต่อไปสองหกนะ สองหกนะคะ ต่อไป สองเจ็ดนะคะ ต่อไป สามสอง สามหก สามเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นชุดตัวเด่นนะเป็นชุดตัวเด่นนะคะ อันนี้คือเด่น ถ้าชุดตัวรองนะคะก็จะอยู่ใน หนึ่งสองหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะ รองสำหรับเลขล่างนะโอเคตัดให้แล้วนะคะ จากสี่สิบชุดเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชุดแค่นี้นะ ให้ระวังนะคะสามกับแปดแต่ว่าในนี้ไม่มีแปด ดังนั้นให้ระวังสาม นะก็จะมีนะคะ สามสอง สามหก สามเจ็ดเนาะ โอเคนะถ้าเบิ้ลนะคะ <coughs> ถ้าเบิ้ล ก็คือชุดนี้ สองสอง เบิ้ลเนี่ยแอดมินเคยให้อยู่นะก็คือเป็นชุดสองสองนะ อ่ะ เลขแอดมินดับเจ็ดแต่ว่าขอไม่ตัดดับออกเพราะว่าเด่นมากๆนะคะเพราะว่ามันไปซ้ำที่ตัวนี้ด้วยเหมือนอันเนี้ยห้าหนึ่งแล้วมาห้าหนึ่ง อันนี้ศูนย์หกแล้วมาศูนย์หกอันนี้เจ็ดเจ็ดก็เลยต้องติดเจ็ดเจ็ดไว้หน่อยนะคะแต่ว่าตัวรองก็คือ อ่า นี่นะคะให้ติดชุดเด่นเก้าชุดนี้ไว้นะสองสองหกหกเจ็ดเจ็ด อืม เน้นที่สองสองกับเจ็ดเจ็ดเนาะแล้วก็สามสอง สามหก สามเจ็ดนะคะ อ่าแล้วก็สองหก สองเจ็ด หกเจ็ด นะคะอันนี้เป็นชุดตัวเด่นเก้าชุด แล้วก็รองคือหนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะ ใครไม่อยากรอชุดสรุปก็คือเน้นที่ชุดนี้ไว้ได้เลยนะคะคิดว่าเลขล่างมีแน่นอนนะคะก็คือเลขสองเลขหกและเลขเจ็ดอยู่ที่จะมาหนึ่งหรือสองตัวแค่นั้นนะคะเลขล่างนะจากไทม์ไลน์สูตรไม่น่าหลุดต่อนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น